ไอ้ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย ห้องน้ำ เดี๋ยวครับ ประธานครับ น้ำดื่ม น้ำดื่มผมมาถึงเนี่ยวะ ไปครับ เออ โทรศัพท์หากันแล้วครับเนี่ย ครับ ถ้าใครจำหมายเลขได้ก็บอกบอกเลยนะครับได้ได้หา ถ้าใครจำมาได้มาหาผมนี่นะครับมาหาผมนี่
สวัสดีครับลุงเบิ้ม
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
โอ้แต่ครับตรงนี้นะ
เป็นขนม
อ่า มาแล้วใจเย็นครับเงียบพูดก่อน ชายชายน้ำดื่มเด้อ เอาน้ำดื่มมาใส่นะครับ ครับครับ อ่า มาถึงแล้วนะครับ เอ่อเข้าห้องน้ำห้องตาซักผ้าเสื้อสูงก่อนเนาะแล้วก็ ทางเขาบริการ ด้านน้ำดื่มนะครับเดี๋ยวมันมาถึงนะครับ ใจเย็นๆเนาะ ครับต่างๆนะครับ ก็ทำทุกพื้นที่ทางนะครับมันเจ้านี่ก็ไปตั้งหันเข้า
ครับ เดี๋ยวจะไปแอวไป
ตั้งหันเข้าทุกคน
สนามบอล
แน่
ต้องการมากๆเลย
แน่นอน แน่นอนว่าได้เพื่อน
อยู่บ้านพุ่นแจ้กาแต่เจ้าน่ะ
เออ
มาถึงกี่โมง
เก้าโมง
เออบอกแม่หาสักคำโอเคเพื่อน
โอเคเพื่อนเออ
ผมก็ มา ถ้าใครเจอผมที่นี่หรือว่า ที่มัน
โอเคเพื่อน
ใจ เรื่องเงินหมูไปแล้ว เพราะว่าเขาเขาเทศสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่แข่งกีฬานะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบนะครับไปถึงโรงแรมนะครับเป็นเป็นเที่ยงมาบ่ายสองโมงเรามาพักกันและท่านกำลัง เดินมาถึงอาหารของโรงแรมพร้อมนะครับ สามารถกินได้
อ้าวทำไม
นะครับ
<laughs>
ก็เจอแต่ว่าตอนไปนู่นนะ
ว่าได้ผมครับ
โอ้โหเหมือนเดิมว่ะฝีมือว่ะ
<laughs>
เอาได้แล้วนั่งรอเนาะ
ครับ ไม่เป็นไรครับ
เสื้อนักฟุตบอลครับ
ฮะ
เสื้อนักฟุตบอลครับ
ครับครับสนามบอลครับ
ใช้ของสิงห์เชียงรายหมดเลยนะครับผม
สิงห์เชียงรายครับ ตามนี่ไหนวะ
เอาเปิดก็
ทำชุด
เอ่อ แต่ต้นการนะครับเอา ผมจะเลิกเอ่อ
อดีตเยาวชนยุพราชวิทยาลัยครับ
เยี่ยมครับ ศิษย์เก่าครับ
ศิษย์เก่า
แต่มาอยู่เชียงรายครับ
มาเหลือแล้วครับ
ไม่เหลือแล้วครับ
<laughs> แก่แล้วครับ
ครอบครัวละหนึ่งห่อนะครับให้ฟรี ครับ ไอ้ชอบลาบชอบอย่างเอาบอกแบ่งไปได้กัน
วิดีโอ วิดีโอ
เลยมาเลยเป็นเสือ บอกแบบนี้นะครับเป็นตัวยาที่ขับสารพิษฮะ ขับสารพิษออกจากร่างกายนะครับบอกแบบ รับได้ตรงนี้นะครับ เอา พระอภินันทนาการจาก ท่านเจ้าคุณประเสริฐจาก จังหวัดน่านนะครับ เอาไว้ใส่บาตร
โชว์หน่อยโชว์หน่อย เนี่ย
ครับสบายไหมวันนี้
สบายดี
สบายดีครับ มาหันพระจันเมินรู้ป่ะ
ครับครับ เมื่อจะสามารถ เจ้าว่า ครับ
เล่นนะ
ก่อนนะครับ ขอให้กองเชียร์นะครับ กองเชียร์จะอยู่ อยู่ด้านทิศติดกับถนนนะครับเราจะเปิด ทาง
เล่นนะ
ที่สนามจะเปิด เข้าทางทางด้านข้างที่ตรงถนนนะครับ เพื่อ ขอ ของนักกีฬาก็อยู่ในในห้องแต่งตัวด้านตรงกันข้าม ของอาคารหนึ่งครับ
เอาเหล้าใส่มันว่า
ขอให้เวลาประมาณบ่ายสองนะครับพร้อมที่ แต่งในห้องแต่งตัวแล้วก็พร้อมสิบสอง สิบสี่สามศูนย์พร้อมลงสนามครับ
มาแล้วครับมาครับมาครับ เพื่อนครับเพื่อนครับเพื่อน
มาถึงแล้วนะครับไอ้เจ้านะครับโดยจะออกเลย มีกิโล ประมาณสิบสามอย่างครับสิบสามอย่าง อาหารสิบสามอย่างครับ เอาไว้ต้อนรับด้วย มีกำลังเลยมีหาอย่าง ตอนนี้ไม่จะเป็นไทยนะครับแต่ที่ปีนี้นะครับ ที่ เชียงรายเป็นเจ้าภาพนะครับ ทำคือการของ โดย ชุมชน คือ
ถ้าพอทาแล้วผม
สวัสดีครับ
ไหวก็เนี่ย
วันนี้วันดีนะครับ ขอนั่งซุ้มสำรองก่อน
เย้เพื่อน มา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 เข้าแถวรอเข้าแถวรอ นี่ถอยออกมานั่งนั่งนั่งจ้ะเออเออมาประมาณนี้แหละโอเค
สิบนาทีแล้วเพื่อจะเปลี่ยนฮะหรือเปล่า ตึกสีไปเลย
ไปสร้างปัญหาไว้พวกข้างหลังแก้ปัญหา
คนนะครับ คือทีมรวมร้อยหนึ่งสองสาม
ส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย
ทีมรวมร้อยสี่หกห้าท่านนะครับ
ส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย อ้าวมา เร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็วเร็ว
ผู้รักษาประตูทั้งสองฝ่ายนะครับห้ามซื้อเบียร์นะครับไม่ใช่ว่าเมียตัวเองแล้วปล่อยให้เข้านะครับ
อ่านับหนึ่ง สองสาม
ผู้รักษาประตูทั้งสองทีมนะครับอย่าปล่อยนะครับไม่ใช่ว่าเมียตัวเองเตะแล้วปล่อยให้เข้านะครับ
โอเค
ฟาวนะครับก็ถือเป็นประตูนะครับ โอ้โห มาของไทยมีหมายประเทศไทยที่ยังไม่เสีย
กองเชียร์ส่งเสียงหน่อยกองเชียร์ส่งเสียงหน่อย
ไม่ใช่ไทยของที่ไทยตัวแล้วว่าลูกลูกสาวลูกบ่าวยังบอก
กองเชียร์ส่งเสียงหน่อย เอ้ย เอาส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อยพูดส่งเสียงหน่อยดิ
ส่วนผู้รักษาประตูครับเป็นผู้รักษาประตูของทีมหนึ่งสองสามสี่หกครับนี่
เดี๋ยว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 
ไม่มีตัวเขียน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย
ทีมผู้หญิงนะครับเจ้าบ้าน
ประตูคนหนึ่ง
ครับตอนนี้เราตกลงกันครับว่าใครจะเป็นผู้รักษาประตู
รวมประตูเป็นห้านะ
เตะห้าท่านนะครับ เป็นผู้รักษาประตูหนึ่งท่านมาเลยฮะนั่นแหละครับ หรือจะหาผู้รักษาประตูลงมาอีกหนึ่งก็ได้นะครับ
เพิ่มถ่ายรูปเยอะๆ
โอ้โห ผู้รักษาประตูเหนียวจริงๆครับ รับลูกได้แล้วครับผม
สวัสดีครับผม
ไม่ต้องละ เอาทั้งหมดครับทั้งหมดครับ
ฟังฟังฟัง
ไม่ก่อนเราไม่ก่อนเราไม่ก่อน
รอไหมรอไหม
ไม่มาแล้วไม่มาแล้ว โดนโดนมาเฮ้ย
เร็วหัวแถวหัวแถวหัวแถวไป
วันน้อย
เอาตรงเลยอย่ามา ตรงอย่ามา ให้ให้ประธานกล่าวกัน
ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆสามสามสี่ทั้งหมดนะครับความเคารพท่านรองรองผู้ว่าการแล้วก็ท่านประธานสโมสรสิงห์ ครับในนามของผมในนามผมที่เป็นประธานรุ่นจัดงานวันนี้นะครับมีก็มีความยินดีและก็ขอขอบคุณท่านประธานท่านและก็ท่านรองป๊อปที่ได้ให้ ให้อนุเคราะห์สนามและก็ที่นั้นลานเป็นที่จัดงานเลี้ยงนะครับขอขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่สนามสิงห์สเตเดียมปกติผมจะไม่ค่อยได้ มาเตะสนามตัวเก่าสักเท่าไหร่เพราะว่าส่วนมากจะเป็นนักกีฬานะครับแล้วก็ทีมต่างๆที่มาใช่แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับผมตัวเองนะครับที่ผมได้มีโอกาสเตะฟุตบอลนะครับในงานเลี้ยงในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้เกียรติผมนะครับแล้วก็ชวนมาเตะฟุตบอลในวันนี้นะครับก็ขอให้วันนี้เป็นงานที่ดีๆนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่าน ได้สนุกแล้วก็มีความสุขนะครับในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตครับ ถ้วยครับถ้วย เดี๋ยวเราจะมอบกันตรงนี้เลย ตรงนี้เลยเนี่ยมันสวยดีครับผมมีผมดูในใจแล้ว เดี๋ยวผมประกาศระเบอร์เลย
เอาถ้วยมาเลย
หาถ้วยมาหาถ้วยมา
ช่วยช่วยช่วย
หามาเลยหามาเลย
มาวางข้างหลังนี่เลยเพราะว่า
ก็เกมดาวเงินครับ ครับมีหมดครับ
หนึ่งสองสาม
จริงๆถ้าพี่นพเล่น เต็มเวลานะผมว่าน่าให้พี่นพนะ ครับ รางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศนะครับ ของรายการแข่งขันในวันนี้นะครับเพราะมีสองทีมครับเชิญตัวแทนของร้อยหนึ่งสองสามครับรางวัลรองชนะเลิศครับ
หนึ่งสองสาม ครับ
ครับและรางวัลสุดท้ายก็ รางวัลชนะเลิศสำหรับวันนี้นะครับได้แก่ทีมกองร้อยสี่ห้าหกครับ เชิญครับ
เอ
พี่โสพรพงษ์ แฟนคลับเชียงรายให้ผมด้วยเนี่ยซื้อของปีทุกปี
หนึ่งสองสาม ครับ
ครับก็ อ๋อได้ครับได้ครับ เดี๋ยวพี่นพก็มอบต่อเลย
หนึ่งสองสาม
ครับท่านประธานมีอีกอีกหนึ่งชิ้นครับจากอยุธยาครับ อ๋อครับ
โดยประธานรุ่นมอบให้กับท่านรองรังสิมันนะครับ
ครับหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวก็จะมี พยันหลวงพ่อรวยจากอยุธยามอบให้ประธานกับท่านรองครับ
ครับ โอเค นับครับหนึ่งสองสาม
ครับ
หนาว
ผมเป็นคนแรกนะครับ คนแรกของรุ่นของเขาเลยกราบสวัสดีครับ
เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ พี่น้องครอบครัวสามสี่ยินดีต้อนรับนะคะ ในนามตัวแทนของแม่บ้าน เป็นแม่บ้านของพันตำรวจโทสมพรชัยบาลนะคะ ก็ รู้สึกยินดี ดีใจนะคะที่ได้รับคำชมหลายๆจากหลายๆท่านว่าวันนี้จัดได้ดีมาก และ ในโอกาสที่พ่อบ้านเกษียณอายุราชการ
วันนี้ก็รู้สึกอบอุ่นนะครับ ที่มาผมได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่งจากเพื่อน ธัญพลตำรวจปีสองสองหกรวมทั้งแม่บ้านนะครับ
วันนี้โดนสามโดนสองประตูนะครับเพื่อนเพราะว่าเพื่อนมาจ้า
อ่ามาแล้วครับตัวแทนจากลำปางขอเสียงตบมือครับตัวแทนจากลำปางนะครับโอ้โหสุดยอด
ครับ เพื่อแสดงความ ศักยภาพของลำปางขอเชิญลำปางขึ้นมาบนที่นี้นะครับ ผมว่าวันนี้ลำปางมาหนักที่สุดแล้วนะครับ
เชิญเชิญเชิญ มากครับสำหรับตัวแทนจากไอ้ลำปางแล้วเดี๋ยวฝั่งลงไปเนี่ยนะ ถ่ายรูปถ่ายรูปขอเชิญเลยครับขอเชิญทุก ทุก ทุกท่านนะครับนนพตรุ่นปีสองห้าสองหกมาถ่ายรูปทีเดียวเลยครับจบ หลังจากนั้นเราสนุกสนานกันเต็มที่ขอเรียนเชิญเลยครับขอเรียนเชิญเลยครับ
ขอถ่ายรูปก่อนนะคะ ถ่ายรูปสวยๆก่อน
แล้วก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับที่ได้เป็นเจ้าภาพและก็จัดงานตอนนั้นเพื่อนทุกวันนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณนะครับ คำว่านะครับไม่มีคำว่าหมดอายุ นะครับเราจะอยู่ด้วยกันนะครับรักกันจนกว่า จะมีชีวิตหาไม่ แม่บ้านแม่บ้านมาแม่บ้านมา เขาไม่ได้มาน่ะแม่บ้านเป็นเทมาน่ะโอ้โห โอ้โหเยอะแยะนะครับ โอ้ขอบคุณมากเพื่อนโอ้โห สุดยอด สี่สิบปีนะครับที่เขามาพักกันทั้งนี้นะครับนะครับ อ๋อซอกเอาคนเดียวกันเมียไผ่อยู่ไหนจะได้ซอกไผ่ซอกมันเนอะ เออซอกคนเดียวเนอะเมียอยู่ไหนจะได้จะได้นะเมียไผ่เมียมันนะ ห้ามจำผิดเดี๋ยวเดี๋ยวแถวหน้า นะครับแถวหน้าย่อลงน้อยมันจะได้หันนะครับเนาะ ย่อลงน้อยย่อลงน้อยครับ โอ้โหสุดยอดครับเอาทายเอาเนื้อไผ่เนื้อมันก็แล้วกันเถอะ เออ เออมันงามเหมือนกันหมดเลยเนาะโอ้ไอ้แจ๊คก็ซ่อหาเมียตัวเก่าป้าว่ะ โอ้ครับสุดยอดครับเยี่ยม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  แม่บ้านนี่ครับถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่สุด เมื่อไม่ไปนะครับก็คือจบ ฉะนั้นแม่บ้านพาไปไหนเราต้องไปด้วยนะครับโอ้โห นะเยี่ยมครับเยี่ยมเอาหนึ่ง สอง สาม โอ้ โอ้ยังมีอยู่มีอยู่เข้ามาเข้ามากระจาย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 เร็วๆนะเอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเอากดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย หนึ่ง สอง สามโอ้โห
นี่เจ้า <laughs> ไม้มึงดูแลกูหน่อยสิไม้ <laughs> เออ เออ โอ้ยอย่าโม้อย่าโม้ อย่าโม้
กล้องนี้กล้องนี้
อย่าโม้ว่าอย่านะเว้ย กำลังมา กำลังมาถึง โอเค ไปหมดเลย ปาน กำลังมาถึง มา เข้าอ่ะ เออบักกินเมื่อวัน เมื่อวันฮะบักกิน ฮะกินแล้วรับ
เอาถุงแก้วว่าใส่ใส่บักแวน
บักแวนครับผมบักแวนบักแวนบักแวนเมืองน่าน ชิปนะ เออนั่นน่ะนั่นน่ะ โอเค ถ้ามีอย่างสักอย่างหอมเลย อยู่ไหนอยู่ไหน บักแวน นะเดี๋ยวก่อน สิงน้ำเปล่า สิงน้ำ